สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบชื่อว่า Pet Simulator 99 นะครับผมวันนี้เป็นคลิปสรุปอัปเดตที่ 14 นะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตซัมเมอร์นะครับผมนะเป็นโลกที่เข้ามานะครับเป็นObby World นะครับผมอัปเดตนี้นะครับมี area ใหม่เพิ่มมา 5 area นะครับผมสัตว์เลี้ยงนะเพิ่มมา 12 ตัวนะครับสัตว์ยักษ์2ตัวนะครับแล้วก็ไข่นะครับเพิ่มมาอีก 5 ฟองตามจำนวน area เลยนะครับผมแล้วก็จะมีไข่ที่มีโอกาสคูณ 10% ด้วยนะครับไอ้คูณ 10 โอกาสออกฮิวด้วยโอเคซึ่งโลกใหม่นะครับจะอยู่ในส่วนของตรงนี้เลยข้างๆกับ Prison World นะครับตรงนี้ Obby World area ที่ 205 นะครับอันนี้ เหมือนว่าโลกใน Void World เนี่ยนะครับมันจะ มี area ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแบบน่าจะประมาณว่าน่าจะ โลกละประมาณ 5 area นะครับผมน่าจะเป็นอย่างนี้นะก็สำหรับความพิเศษในโลกนี้นะครับจะมีเป็นไข่นะครับที่โลกอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นไข่แบบที่ตั้งรวมกันอยู่ที่เดียวใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับ Obby World เนี่ยมันจะตั้งแยกครับเป็นเฉพาะ area ก็คือไข่ area นี้ก็จะตั้งอยู่ใน area นี้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับการ ปลดล็อก area นะครับในโลกนี้ก็คือน่าจะเป็นทุกโลกนะครับที่อยู่ใน Void World เนี่ยต้องทำ quest แล้วก็ใช้เงินปลดล็อกนั่นเองครับผมนะก็เหมือนกับ Prison World นะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยชื่อว่า Obby World เราก็ต้องกระโดดครับนี่กระโดดเพื่อไป area ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นความ ที่ จะไม่เหมือนโลกอื่นๆครับก็คือโลกอื่นๆเนี่ย area มันจะติดกันครับทำให้ เรานั้นเดินผ่านไปง่ายๆใช่ไหมครับแต่ว่าโลกนี้เนี่ยเราจะต้อง obby นี่ผ่านไป เพื่อไปอีก area หนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจ <laughs> กระโดดแล้วก็กด warp ได้ประมาณนี้นะครับนี่ โลกมันใหญ่มากเลยเอาจริงๆนะทุกคนอันนี้คือผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะอันนี้ตรงนี้จะมีเป็น โอโซนนะครับโซนที่คูณ100นะครับโอกาสออกฮิวก็ สำหรับอีเวนต์นี้เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับว่าอีเวนต์นี้มันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับผมนะแต่ตอนนี้ สำหรับตอนนี้เนี่ยตาม map นะครับมันจะมีทางแยกออกไปเอา <laughs> ล่วง จริงๆครับไม่ควรที่จะใช้หัวบอร์ดนะครับในการ obby สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะยากกว่าให้เดินเอาดีกว่าทางไป area เนี่ยมันจะมีทางแยกซ้ายขวานะครับผมก็ มันก็จะมีไข่นะครับวางไว้อย่างนี้นะครับนี่ ซึ่งไข่นะครับที่มันแยกออกมาเนี่ยมันจะมีนี่มันจะบอกโอกาสนะครับนี่อันนี้คือคูณ2ฮิวก็คือไข่ฟองนี้คูณ2ฮิวนั่นเอง นะครับผมก็จะมีไข่อยู่ตรงนู้นตรงนู้นด้วยนะครับผมก็มาหากันได้นะครับผม ก็มีทุก area นะครับนี่ area นี้ก็มีนะครับผมนะ area นี้ก็มีเหมือนกัน นะครับตรงนู้นก็มี เหมือนกันนะครับเป็นไข่ ที่ แต่ถ้าเป็นไข่ธรรมดามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนไข่ที่คูณมันก็จะอยู่ ตามทางแยกก็จะมี Summer Gift นะครับ Summer Gift ในนั้นมันจะมีเป็น Huge Pineapple Monkey นะครับผมมีปืนฉีดน้ำนะครับ surfboard แล้วก็ Summer Booth นะครับบูธขายของ Summer นะครับแล้วก็มีตรงนี้จะเป็น Seashell Machine นะครับเป็นเครื่องที่เราจะ ทำให้เปลือกหอยอันนี้นะครับเปลือกหอยนี้น่าจะ drop จากการฟาร์มนะครับผมนะแล้วก็เอามา craft นะครับผมเป็นตัวของ Summer Gift นะครับผมใช้เพชรด้วยนะครับในการ craft นะครับผม มีมินิเกมนะครับมินิเกมจะอยู่ที่ area ที่207มีไข่นะครับที่จะคูณ100 โอกาสการออก Huge Pineapple Monkey ด้วยนะครับผมจะเริ่มทุกๆ4ชั่วโมงนะครับผมก็จะเป็นเวลาเที่ยงคืน ตี 4 8โมงเที่ยงนะครับผมแล้วก็4โมง2ทุ่มนะครับผมอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ area ที่208นะครับจะมี เป็น Jungle Boss Fight นะครับผมนะเป็นการตีหีบบอสนะครับผมก็จะมีโอกาส drop นะครับเป็น Huge Pineapple Monkey นะครับจะเริ่มทุกๆ4ชั่วโมงครับเริ่มตั้งแต่ตี 2ไปนะครับก็นับไปนะครับตี 2 6โมง10โมงบ่าย 2 6โมงแล้วก็4ทุ่มนั่นเองนะครับ นะอันนี้จะ เริ่มต่างกันกับอีเวนต์ Tiki Egg Hunt นะครับ2ชั่วโมงนั่นเองอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Summer Booth นะครับ Summer Booth จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มี surfboard นะครับอันนี้จะเป็นโมเดลเก่านะครับของ Pet Simulator X แน่นอนแหละนะครับรู้สึกคุ้นๆแปลกๆมีปืนฉีดน้ำด้วยนะครับอันนี้เนาะ มี rank ใหม่นะครับเป็น rank 30นะครับแล้วก็ สำหรับไอใน Trading Plaza นะครับจะมีการตกแต่งเป็นแนวแบบSummer นะครับผม มาเดี๋ยวเราเข้าไปดู Trading Plaza กันดีกว่า นี่นะครับก็จะมีการตกแต่งตรงโซนนี้นะครับเป็นต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็มีพวกเก้าอี้ริมชายหาดอะไรประมาณนี้เก้าอี้นี่ครับประมาณนี้ ก็มีการตกแต่งน่าจะแบบเล็กๆน้อยๆแหละครับก็คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ก็สำหรับ คลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ